สบายดี่พี่น้องสุขุสุขนเดาจ้ามูอนีลงมาป่าพี่น้องเอ้ฝนจะตกยิบหยิบยิบหยิบอยู่ลงมาหานองพรสีชวพิผนไปหาหอยเดจ้าพี่น้องแม่นอนกับทองทองกัย่างก่อนเลยอันนี้แม่ลงมาหย่างลงมาเดวพี่น้องมาเฮือนนองพรหลัดป่ามาเพราะว่าทางน่มันเปื้อนเดาพี่น้อง

เกิดมายากเอยากมาเพื่อเห็นนั่นเห็นนี่แล้วก็เห็นเห็ดเห็นห,นห,นหอ,น,หอนอะไรเนาะอยา่างตามคนท่ากันไปนี่เนาะสอดทางเลยพี่น้อง เป็นป่านี่ก็ไปทางเรียบดอดเพราะว่าเล็ดมาทางป่าเพราะว่าขี้ดินมานานมันแข็งบนลูกคือทางนักเดินทางอ่ะระวังหมื่นเด้อหาหอยอย่งเงี้ว้าวทะลุไปดินี่ อะไรไม่้องป่าดงแค่สิฟอดเียวเลยม่เงี้ยทุสเ้าล่น้องอออมา,งา, <c oughs> งมาหลอกข้ามานี่สดเลยปะ เพื่อเห็นเห็ดไม่นด้หรทางปัดยางไวแห้งลิบหัวน,นองหอง มาเกือเห็นเห็ดนะน้องอเลยเลีกน้องเอาคือสีหอดยังมากืโดนถือไปเลยพี่น้องเลยตั้งแต่จักมงตั้งแต่แปดโมงตอนนี้สิเก้าโมงไปฮาจักผว้เพ่นจอยู่เือนหรือบอเนาะยางฝนเพี้ยไปซังกันน้องทอง

สบดีอวาสยได้ไหมสบายดีพี่น้องบ้ได้บารทังใเลยบอสไอคอนหาอาเาขอไวย่างมา อาบน้ำนี่ก็เย็นเลยนะเสียงห่วยวะนะเสียงน้ำห้อเสียงน้ำห่วยเอ้าเาจีพิาพงวันหนึ่งเหรอเอาแม่พิธาพงนี่พระเขาจีไส่นมนั่นไปเข้าไปกินกันอยู่คุ้นเฮาน่ะ ลืมหายเอาน้ามาแค่ลดเท่าไปหน,น้ามลายนอ้อ,ออ้าค่ะอลิรีพี่นอ้องอย่างลงตาม <c oughs> หูเลย <c oughs> อืมค่ะอลิดี เป็นบาดาลลงเลยพี่น้องพักอันนี้ค่ะักนั่งกินแทนหนิก็ได้นะแม่เนาะงงได้เลยบอสมามามาพรอมมากิน

่บอเด็กๆขกกัดกะลีเนาะถ้ามาซาพี่โนโอ้องเลยมันไหลลงมาเนี่ยน้ำพี่โนโอ้องกินกลางสายน้ำาสาประพอน <c oughs> ฮุบรดขันทมนะฟ้นบุตรกแหละ คนบริตก,นนกนเนาะพรเนาะไม่น่อยอาบน้าเลยพี่น้องอรถมานั่งรถทองเอาเสื้อออกค่ะเนาะพรเนาะเขาอ่้เขาสช้ลุยหน้าอ่ะได้ยามันเปียกขมือสัสกเอาก็ได,ไไดพรที่ผ้าห้ามยังไ่ าันอไม่เนาะพอนะอาณาพอเดียววันหนาสิไปไปไปบอหาเอื่ยเจ้าไปเนาะหาไปยังแบบฮะบอะอือฮะ คอดมาจากไหนก็ลูกเลยคนหนังทองเราผู่หายตาเออเราเห็นหนังทองแล้วหนังทองเนาะเนาะเราหายหนังทองเนาะแซ่บบอนหนังทองกะเดี๋ยวสิลงหาเด้อพี่น้องเด้อหาหน่อไม้หน่อไหลเด้อพี่น้องเด้ออันนี้ค่ะอันให้เด็กๆใบเขาเศร้าคนเด้อพี่น้องเด้อให้เขากินเขาเศร้าแล้วก็ เอากบบลงไป,ไปหาถือละน้อยใหม่นาอยตกธรรมชาติค่ะขาพี่น้องแม่น้อยนั่นนั่นนั่งเล่นน้ำจะได้นี่นั่งคลักกระริ้นเลยโอ้เห็ดอันอะไรหาของกินมาเห็ดกินอกูพี่เนาะเห็ดอยู่แค้มนี่น้ำกระไล่เนี่ยเอาเนาะเอากระล่างพักหมีนี่เลยเนาะ,ะพอดเนาะ ออมันจิมีปีกมันใส่หนอกพรมันโมมีเน,นู้นหนามลายเนี่ยเอาล่าคิดเนี่ยแม่น้อยแฟมิลี่ <c oughs> ลาไปก่อนได้จ้าพี่น้องพรนล,ล่าเนี่ยบังละ น้องคอนยิมลาไปก่อนแม่น้อยแฟมิลี่น้องนัดพีเคเอสดาจ้าพี่น้องบ๊ายบายอทาธรระสราทขัดละที